สวัสดีครับพี่น้องปอกไป พอกันอีกแล้วพี่น้องพอกันอีกแล้ว พามาเลาะพามาเลาะ วันนี้มาเลาะกันครับ พาลูกชายหน่อยมาซื้อส่งพี่น้องเอ้ย วันนี้พาลูกชายน้อยมาเลาะซื้อส่งครับผมซื้อกางเกงนั่นเอง พี่น้อง อยู่แถวหันครับสินค้าเขาดีแหละ หันค้าขอหัน ครับป้อน หรือครับขวัญ โอ้ โอ้ตู้ไปรษณีย์สีเหลืองพี่น้อง ตู้ไปรษณีย์ ใช่ทั้งสี่ จะได้ส่งยีนถึงใส่อะไรโอ้เป็นบ่าวพี่น้องเอ้ย ลูกชายเป็นบ่าวแล้วอยากได้ส่ง เอาแบบนี้ดิหันไฟส่งไปเลยพี่น้อง ขับป้อนจ้ะ เซล โอ้โซลาร์ตัด โอ้เสือสูทเท่นะ กาบางพี่น้องย้อนยุค มีของผู้หญิงนี่พี่น้อง เสื้อผ้าสตรี โอ้สวัสดีครับ ได้ยังลูก สวัสดีครับเท่เลย ไม่เอาสีดำอ่ะ ชอบสีนี้เหรอ
สีดำมันบ่มี
โอเค เดี๋ยวไปดูอีกร้านร้านอื่นก็ได้ถ้านั่นน่ะ โอ้ของหลายเลย มีจักบาท มีก็มีพี่น้องเลย มีจักบาทเนาะเจ็ดสิบเก้าโคนครับนี่ สิบเก้าโคน ครับผม ปีเจ็ดสิบเก้า นี่ เจ็ดสิบเก้าโคนของผู้หญิงดอก ลิปมันอย่างนี้ ลิปมันห้าสิบเก้า ถุงมือนี่เลย ถุงมือถุงเท้าก็มี มันเข้าเท่าไหร่นะ ร้อยสี่สิบเก้า นี่ครับร้อยสี่สิบเก้าคน คูณสามนะครับผม ได้เว้ย
คนนี้แหละ
เท่เล่นบ่
มันก็ย่างไปเรียนเด็กตรง
ไป
ตรง
พอดีไหมลูก พอดีใช่ไหมครับ อืม โอ้ ต่อใช่ป่ะลูกชายเอาทรงอะไร
จากข้างๆก็ได้
ข้างๆเนาะ จะได้วิ่งถนัดถนัดเนาะเวลาอาบน้ำอาบอะไรเนาะ
ผมว่ามันขึ้นเร็วอยู่
โอ้ยมันก็นานอยู่ด้วยล่ะ ไหนดูสิ
รู้รู้สึกเร็วมาก
เหรอ แต่ก็รู้สึกรำคาญมาดิ เอาไหมพ่อซื้อให้นี่
ไม่
ใส่เท่นั่นนี่
ไม่
<laughs> ตั้งหูจักบาทนั่น นี่พี่น้องอ๋อสวัสดีครับผม พามาเลาะ ห้างขายเสื้อผ้าครับ ห้าสิบเก้า จุดเก้าศูนย์ ห้าสิบเก้าคนพี่น้อง บ้านนอกสักหกสิบเนาะหกสิบนี้ก็สิ นี่ละติ๊กตังหูที่ว่าก็เห็นเหมือนที่คอยบอกสู้จะฟัง
ไปเบิ่งเด็ก
นี่เออนี่นี่มันจะออกจริงๆนี่นี่จริงๆ
เรียนเด็ก ของปลอมนะ
บอแต่เขาไปเช็คมันหละของแท้สิบแปดเคเขาว่า
อืมแต่แต่แนวนี้อันนี้ค่อยเคยซื้อให้อัน
นี่จะบาทเท่า เดี๋ยวโซ่คุณดู โอ้ได้ส่งให้ลูกไส้หน่อยสามร้อยเก้าสิบเก้าพี่น้องเอ้ย
แต่แนวนี้ค่อยเคยซื้อให้อัน
บ่
ซื้อกันกับอัน กันลูกเคลีน่าจะจำได้บ่แต่โดนๆคนนะซื้อให้อันซื้อให้แม่ตุ๊ก
อืมแม่นบ่ บ่
คู่ละห้าร้อยรู้คู่ละจากร้อยตอนนั้นแต่โดนๆคนนะที่เขาซื้อให้เป็นของขวัญวันนี้อย่างให้แม่ตุ๊กแต่โดนๆจะจำได้บ่
อืม อืมอืมคู่กันละ อืมอืมอืม
คู่แนวนี้แหละที่เขาซื้อให้แม่มาแต่สมัยเด็กนี้ ว่าเคยเด็กที่
ลิ้นเด็ก ไอ้
แต่ว่าไฟมันก็จะมาอยู่ที่มันแต่ว่าแบบเย็นเย็นดีที่เขาคืออะไรนะจ๊ะ เรื่องเด็กแย่เหี่ย
ผู้สูงอายุนิดหน่อยก็แพงเนี่ยคนวันที่ถือเนาะ สามร้อยเก้าสิบเก้า
เขาเรียกเขาเรียก มันมา ฮัลโหล มันคิดถึงพี่มั้งมันเลยโทรหา
หิมะก็เริ่มอันนี้แล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิละลายแล้วครับ
จ้า โทรศัพท์มันคิดถึงพี่ว่าคิดถึง มีอะไรให้กินไหม
นั่นนี่วะนี่
มีอะไรให้กินไหม
ครับป้อน ไฟพรุ่งนี้ไปกี่โมงลูก ไปกี่โมงพรุ่งนี้
อืมบ่ายสาม
โอ้
คงไม่ได้ไปหรอกพี่เพราะว่าพี่เองจะไปหลายที่ พี่อันจะไปเอา
เท่เนาะ คิดถึงลูกแล้วคุณก่อน อืม บรรยากาศไม่พี่น้องเบิ่งครับผม ไม่โอ้โหแถวนี้ครับนี่เด้พี่น้องเบิ่ง
โอเคจ้าไหนปรึกษาคุยกัน
วิวยามมื้อแลงเด้อพี่น้อง วิวตอนเย็นครับเนี่ย
จ้าจ้า อืมโอเคค่ะพี่
จะเป็นอย่างนี้แหละครับผม โดนโดนพาลูกไส้มาเลาะได้นี่พี่น้องบ่ค่อยได้มาเด้นี่ เท่าเท่าเนาะ คุณบ่าวแล้วลูกไส้ สักหน่อยสิบสามปีกันอีกสองเดือนสามเดือนนี่
โอ้ยเดี๋ยวว่าสองเดือนสามเดือนเพราะ นับเด็กกว่าสิเนาะไฟเนาะ
สี่เดือนบ่
ใช่เดือนคุณแล้ว
เห็นบ่
สองเดือนสามเดือนคุณแล้ว
สี่เดือนก็สิบสามปีแล้วโอ้โหเป็นทนโอลิงไป
แต่วันที่อีกสองเดือนสามเดือนสี่สิบแปดแล้วจ้ะ
ครับ
สี่สิบเจ็ด
เท่าเลยเด้ เท่าเนาะไฟเนาะ เนอะ
เท่าละแล้วมีแต่ว่าบอกแต่ผู้อื่นเท่าหมดเลย
พ่อจะอายุสี่สิบเจ็ดหรอ
ฮะ
อ๋อพ่อจะสี่สิบเจ็ดเราอีกสองเดือน
ตอนนี้ตอนนี้แม่อายุเท่าไหร่สี่สิบสี่หรอ
ใช่
ก็
อีกห้าเดือนแม่อีกสี่เดือนแม่ก็
สี่สิบสี่
เออบีแม่เบียนจัง
สี่สิบห้า ฮะ
แม่เบียนจังตอนนี้
แม่เรียน
เออที่บอกว่าเออ
อ๋อเขาไปสอนไฟใช่ไหมวันนี้
ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับอันนี้ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับโอ้ เออลั่นหัวรถตึง
เขาบอกว่า เออ
เอาเท่าถุงเท่าเท่าเท่าใส่ถุงนี่
ใช่ที่ยังมีบินอยู่
บ่ จะมักถือวะบ่มักหิวบ่
โอเค
ให้คนรัก ได้ให้ร้อยสี่สิบไฟ นี่ถือด้วยนี่
ขอบคุณมาก ตั้งมาที
โอ้เท่เลยนะไฟ นี่ที่นี่เท่ไฟนี่
สีดำมันมันเป็นขาเด็ก
ไฟไม่ชอบคาเดียบลูก
ไม่ชอบขาเด็กใส่ชอบขา
มันมีแต่ฟ้าที่แบบ มันมีที่ที่ที่ร้อย
เลือกส่งซอยลูกกันนะพี่น้อง เดี๋ยวไฟมันบ่ได้ปานใดนี่ลูก นี่ งามเลยนี่ เออผ้ายืดน้ำนี่นี่ ใส่ง่ายนี่ เอาจริงอันนี้เท่
เท่าไหร่
เท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่ใส่ได้
เบอร์อะไร
อ๋อเบอร์ต้องถามแม่ดูพ่อไม่รู้ไปใส่เบอร์อะไร
แม่ร้อยสามสิบสี่
อืม
นั่นเพราะว่ามันเป็นสีนี้ด้วย แต่แต่นี่มันผ้ายืดด้วยนี่
อืมไปลองดูไหม
ไปลองก็ได้
ลูกลูกใส่เบอร์ยังก็เท่าเดี๋ยวค่อยไปเห็นอัน
ร้อยสามสิบสี่
ร้อยสามสิบสี่เนาะเออจำได้
นี่แกมากแบบนี้ทรงแบบนี้แกมาก
ใช่ ค่อยไปเบิ่งให้
นี่
เอออันนี้มันก็ส่งคล้ายๆกันนี่เนาะร้อยสามสิบใส่ดูสิลูก
ไปไปลองดู
ร้อยสามสิบสี่ ลูกใส่ใส่ร้อยสามสิบสี่
ย่างไปลองกับลูกดู
ร้อยสามสิบสี่ว่าท่าน เห็นห้องเรายังลูก เสื้อผ้าอะไรพี่น้องเอ้ยเห็นกันเลยให้เสื้อผ้าเนาะ
แต่มาเปิดอยู่เมื่อกี้นะ
อืม โอ้นี่อันนี้ ป้ายแดงเขาลดราคาเลยครับ ป้ายแดง ป้ายแดงนี่ร้อยสี่สิบเก้าสี่ร้อยเก้าสิบเก้าพี่น้อง
ไปอยู่ไหนลูก
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือสามร้อยสี่สิบเก้า แค่ที่นี่ครับ โอ้ห้าร้อยกว่าลดเหลือร้อยเจ็ดสิบเก้า ห้าร้อยกว่าด้วยครับนี่ ลดเหลือร้อยเจ็ดสิบเก้า สไตล์ใส่สบายๆครับ โอ้สวัสดีสามท่านที่มารับชมครับ พามาเบิ่งของถือพี่น้อง โอ้บ่ถือเด้อนี่ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดเหลือสี่ร้อยสิบเก้าพี่น้อง <laughs> เครื่องนี้ครับ ของลดราคา ของใหม่เด้อพี่น้อง <coughs> มันไม่ไอ้แล้วนี่ สี่ร้อย เก้าสิบเก้าเหลือสามร้อยสี่สิบเก้า สวัสดีครับผมพามาเลาะร้านเสื้อผ้าครับ งามบ่พี่น้อง <laughs>
โอ้มันก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไฟสูงไฟสูง
นี่พี่น้องกันเมืองหนาวส่วนมากเขาใส่จังซี่เด้พี่น้องยามหน้าหนาวนี่
มันไม่ได้ยาวดิ พ่อดูสิมันไม่ได้ยาวมากได้เดี๋ยวไฟก็สูงเนาะมาดู
ใส่มาดูดิ
นี่ แค่นี้
เออแมนอันนี้งาม
เพราะว่าเดี๋ยวไฟก็สูง
อืม
ถ้าเกิดว่าสั้นจะไปไฟสูงแล้วมันจะใส่ไม่ได้เลย
อืม ที่ห้อง
เจ็ดพัน
ร้อยสามสิบเอ็ดครับที่
ร้อยสามสิบสี่ร้อยสี่สิบจะใส่ได้
นี่ด้วยครับ อันนี้เขาเอื้อนเมื่อเอื้อนชุดอบโลนมาสั่น ย่ำใส่หนาว ตัวนี้เก้าร้อยได้นี่พี่น้อง เก้าร้อย เก้าสิบเก้าเลยนี่อันนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าครับผมอันนี้บริใส่แล้วใส่ผมในเป็นเบาหรอก ทำทำลูกหน่อยก็ใส่ครับผมประมาณสี่ห้าปี หกปี เนี่ยก็ใส่ไปโรงเรียนอนุบาล
ไม่เนี่ยตั้งขาแม่จะนอน
ไปใส่พี่น้อง กันหนาวครับผม
พับขามันคงจะใส่ได้
อันอันนั้นสวยเมื่อกี้เนี่ยแต่ตัวนี้เล็กเหรอลูก
ตัวนี้ลูกบ่มักมันหัก
อืมมันหัก
มันคือผู้หญิง
เพื่อจะนั่นสวย ร้อยสามสิบสี่ร้อยสามร้อยสามสิบสี่สามสิบห้าเนาะใส่ได้อยู่นี่เนาะ สวัสดีครับผม พามาหายางเลาะห้านเสื้อผ้าครับ ร้อยสามสิบสี่สามสิบสอง โอ้โห ก็จะมาเหม็นโอ้ตัวนี้ดีกว่าไม่แก่ดีกว่า เดี๋ยวก็มีหมองไหวด้วยนี่ เอาไปมั่วซั่วตัวเลี้ยงให้ปล่อยอะไรเนาะ เก็บออเดอร์เจ้า <laughs> ทำมาไปทางผ้ามันย่างเด็กห่างเมือง นอกเมืองหน้า มีของผู้หญิงเสื้อผ้า ตัวจะบาทเท่าไหร่ไม้ผม โอ้สามร้อยสามสิบเก้าเลยเดี๋ยวแพงมีกระดุมแถมพร้อม มีกระดุมแถมพร้อม อันนี้ก็อีกสไตล์หนึ่งครับ สามร้อยสี่สิบเก้าครับตัวนี้ สามร้อยสี่สิบเก้า เสื้อผู้หญิง จ่ายเงินเรียบร้อยนี่นี่ของ ปัดขนตาด้วยครับนี่ เรียบร้อยไหมครับ เออสองตัวแล้วพอดีงาม ซ้ำกันบอกราคาซ้ำกันตัวนั้น
ตัวนี้
แต่มึงดู
ราคา
โอ้ลดราคาตัวนี้ โอ้ร้อยสิบเก้าหนึ่งโอ้งามเนาะเอาไปถึงนี่ราคาสามร้อยด้วยครับนี่
สามร้อยเก้าสิบเก้า
สามร้อยเก้าสิบเก้าลดโอ้คือบอกอีกตัวหนึ่งแบบนี้ มันมีอีกสีหนึ่งบ่
มัน มันมีแต่สีนี้สีดำบ่มี
อืมก็นี่ดีด้วยนี่
อืม
ลดเหลือร้อยกว่าคนเนาะแต่ตัวนี้ห้างใหม่ครับนี่ นี่ห้างขายของด้วยครับนี่พี่น้อง อันนี้ร้านขายของเบตเตอร์เล็ดครับ สวัสดีครับผมพามาเที่ยวร้านขายของเบตเตอร์เล็ดครับวันนี้
อันนี้แม่
มาช้อปปิ้ง
ไปไปวินวินวินอีอะไรนะลูสตาดิ
สองอันเจ้าหาตัวนี้จะที่สี่ที่สี่
จะซื้ออะไรมา ซื้อนี่ไปไว้เช็ดมือ ในกระเป๋า
ของก็ หลายอย่างเยอะพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้ สิบคนนะครับ แพงสีแถวพี่น้อง สิบคนกับบ้านเท่ากับสี่สามสิบเนาะ เท่ากับสามสิบนะครับพี่น้อง แต่เป็นแพ็คก็มี แต่เป็นแพ็คเศร้าคนนะครับ บ้านเท่าอีกซ้ำแม่คงไม่โคนี่ละครับนี่ ต้องถือว่านี่ครับผม บ้านเราก็จะเหมือนแมคโครประมาณนี้แหละครับ แมคโครโลตัสนี่แหละผมว่า น้ำยาล้างจานครับสามสิบห้า เบื้องกระดาษกันด้วยเถอะ ซื้อกระดาษก่อน ถือเรื่องมาพี่น้องแบบนี้ กระดาษทิชชู่บดพอดีครับผม สวัสดีครับ หาซื้อของครับ แผ่นใหญ่บ่มีบ่ตัวนี้ อันนี้เนี่ยใส่สวมด้วยพี่น้องใส่ นี่ สามสองอันสามสิบเอาแบบอันนั้นหน้าหนาก่อยใหญ่นะ
เอาแบบไหนละเฮ้ย นี่นั่นน่ะก็ใหญ่ๆอ่ะ
เออ แต่มันบ่มีแบบอันเป็นอันนี้ใหญ่เนาะไปซื้อดูสตาร์ก็ได้
เมื่อก่อนเราใช้แบบนี้เราจำได้ไหม
อืมไปเบิ่งดู อืม
เอาไหมล่ะลูกไปใส่ห้องน้ำก็จะเอาเอาดิ
เอาเอา
อันเท่าไหร่สองสองอันสามสิบ
เอาเข้าไปตั้งไว้ในห้องน้ำ
ให้เลือกสองกลิ่น
สองอันสามสิบหรอ
ครับ
ไม่รู้ ตามใจ
ไปจะเอาก็เอาจะได้ไปตัดผมตัดเผ้า
นี่นี่ใส่ของน้ำด้วยพี่น้องมันหอมพี่น้อง สองอันสามสิบครับ ของ ถูกครับ บ่ถือได้ราคาบ้านเท่ากับคูณสามไป <laughs> พอดีเนาะนี่ขนมเยลลี่พี่น้องเอ้ยสามสิบ อันละสามสิบครับ ของหวาน อันนี้ของกิฟช็อป ของเล็กหน่อยผู้หญิง สามสิบครับผมคือบาทเท่านี้แล้วนี่เนาะ นี่ครับผม พามา ทำมาเที่ยวเมืองนอกเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ทางเรียนไปน้ำกันครับ ของหลายอย่างหลายแนวด้วยครับ ตึ๊บตึ๊บ นี่ครับผม อันนี้ขวดน้ำสองอันสามสิบ นี่ของบ้านเฮาเนาะ gift shop เนาะผมเนาะ อันนั้นนี่อันนี้สองร้อยเก้าสิบนี่น่าตะลุดตัวนี้ครับนี่ไปเล่นหิมะนี่ เขาเจ้าตะลุดลงมาเทหิมะลงมาครับผม อืมก็มีครับ อันนี้จะเป็นเทียนครับผมเทียนเขาจะเอาไว้แบบว่า ซุ่มธิดาเขาจะนั่งอยู่โต๊ะอาหารเขาจะสิจุดเทียนกันนะครับจะเป็น เขาจะเป็นประเภทนี้บ่เป็นประเภทนี้หรอกครับเป็นความเคยชินเขานะ น้ำโต๊ะอาหารโต๊ะอย่างนี้เปลนยิ่งครับผมจุดไฟไต่เทียนสินะพี่น้อง แบบโรแมนติกจริงๆนะครับ แต่เทียนนี่สำหรับร้านอาหารนี่เขาก็เปิดร้านเขาจะจุดด้วยครับ จุดเทียนร้านอาหารจุดสินะครับผม จุดย่ำเปิดร้านเปิดยังสินะพี่น้อง แล้วย่ำปิดกับดับครับผมแบบหน่อยก็มีครับผมสี่สิบ อันนี้คือเปิดร้านอาหารหรือมีงานเลี้ยงงานหนึ่งเขาจะเปิดแบบว่าเปิดน้ำประตูนะครับผมสี่สิบ สี่ครับ กาวก็มีโอ้สี่สิบคนสี่อันพี่น้องเอ้ยที่ถือกันหน่อย ตาตาสั่ง สิบโครน ก็สามสิบบาทบ้านเราครับ เครื่องปรุงเครื่องเขียน ก็มีครับผม ไปเดินเล่นหากัน ที่บ้านเฮาเนาะในโคโรตัสนะครับโอ้นี่นี่ อันละยี่สิบครับ ขนมครับ ขนมนมเนย ครับผม บ้านเฮาจักถุ่มเนาะนี่เมืองไทยเฮาหาถุ่มก่อนเนาะพี่น้อง แม่นบ่ครับ เบิ่งอยู่ไสเนาะครับนี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้มีเนาะขนมวัน นี่ครับผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าบาทเท่าคนก็สิสิบเหมือนกันผมบอก นอกขนม สี่สิบคูณห้าอันสี่สิบอ๋อสวัสดีครับผม
ไปหลุดตามมือนี้หรือมืออื่นนะมาซื้อ
เดี๋ยวจะเจาะ
มืออื่นสั่งมาซื้อถ้ามันมีพอได้ใช้เงินบ่นี้ฮะ
เออเออมีข้อได้ใส่มืออื่นก็ได้
เพราะว่ามาซื้อนะสองคน
อืมไปหลายอย่างหลายหมองเนาะ
พาลูกไป ตัดผมตัดผมไปแพ็คกระเป๋าซอยลูก
เออเออ มาฝรั่งจะบอกบ่เฮ้ยที่ยำยำเจ้าน่ะ
มันกระเป๋า
ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทานได้ดิพี่น้อง เอาถุงไป
เอาบาท
ฮะ
จะขึ้นไปรถแล้วบอกเอาถุง
ถือเอาสิวะ โอ้หอบดีเถอะเจ้า
Ja, alltså jag kan ge dig hans telefon.
เสร็จแล้วครับคราวนี้
Jag fick bara.
บรรยากาศข้างนอก ตอน
Ja, alltså nej.
ยามแมลงห้าโมงแรงครับนี่ภายในเลยข่อยขี่รถมาหับอยู่ออกไปยังพีเลย
Alex, kolla. Vi får inte så här.
เอารถมาหับลูกกับเมียครับพี่น้องเลย มาไปซื้อของอีกข้างหนึ่ง โอ้นี่พี่น้องมึง ไม่ค่อยหนาวบันไดไข่ยุครับมึงนี่ อันนี้เป็นลานจอดรถเต็มไปด้วย ขาวอกโลกอักลาก เรียกพี่น้องคุณที่ละรถแต่ละคัน หิมะ ปกคลุม ครับพี่น้อง บรรยากาศ หิมะเอเล่เหมือนเดิม เดี๋ยวครับ หาโมงแรกก็สิ มืดอึ้งครึ้มสิแล้วครับผม เอาเนี่ยล่ะพี่น้องเดี๋ยวขับรถขับลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันอันตรายไล่สดไล่เซ็ตเขาเจ้า ตำรวจที่นี่เขาเจ้าผิดกฎหมายเด้อครับเขาเจ้าเห็นนี่ว่าอันตรายนะเขาเจ้าสิปรับเอาพี่น้องเลย เป็นไงพอกันไหมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับและสวัสดีครับผม สวัสดีครับ